สุพรรณบุรี เมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เลื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจังหวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองสืบทอดวัฒนธรรมต่อเนื่องกันมา ตั้งแต่สมัยโบราณ มีอายุไม่ต่ำกว่า 3,500 ถึง 3,800 ปี เดิมมีชื่อว่าเมืองธาราวดีศรีสุพรรณภูมิ หรือพันธุมบุรี มีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดี เป็นโบราณวัตถุ ทั้งยุคหินใหม่ ยุคสำริด ยุคเหล็ก รวมทั้งโบราณสถานที่สำคัญอีกหลายแห่ง ปัจจุบันแบ่งการปกครองออกเป็น 10 อำเภอ มีประชากรประมาณ 850,000 คน จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญมากมาย เช่น พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ชัยชนะในสงครามยุทธหัตถี วัดป่าเลไลวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ มีอายุราว 1,200 ปี มีหลวงพ่อโตปางป่าเลไลประดิษฐาน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรี วัดเขาอิสระ มีมณฑปประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง สร้างด้วยหินทรายแดง สร้างขึ้นในสมัยธาราวดี ราวๆพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 16 วัดเขาทำเทียม มีพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ ซึ่งได้สร้างแกะสลักหน้าผาหินแบบลอยนูน มีความสูงประมาณ 108 เมตร อุทยานมังกรสวรรค์ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร หอคอยบรรหารแจ่มใส สวนเฉลิมภัทรราชินี ตลาดร้อยปีสามชุก บึงฉวาดเฉลิมพระเกียรติ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย เขื่อนกระเสียว อุทยานแห่งชาติพุเตย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 รับผิดชอบการจัดการศึกษา 3 อำเภอได้แก่ อำเภออู่ทอง อำเภอสองพี่น้อง อำเภอดอนเจดีย์ มีสถานศึกษาทั้งสิ้น 132 แห่ง มีนักเรียน 19,714 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 1,275 คน บุคลากรในสำนักงานเขต 58 คน โดยการนำของดร.สุภาวดี มิสุนา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 3 ท่าน 1. นายเกษมคำศรี 2. ดร.ฤทัยวันหานกล้า 3. ดร.สกุลรัตน์โกภัตรา มีกลุ่มงานบริหารงานตามขอบเขตภารกิจจำนวน 10 กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 ได้แบ่งการบริหารงานโรงเรียนในสังกัดเป็นกลุ่มโรงเรียนจำนวน 11 กลุ่มโรงเรียนได้แก่ กลุ่มเจดีย์ยุทธหัตถี กลุ่มนเรศวร กลุ่มท่าจีน กลุ่มนพมิตร กลุ่มบ่อสุพรรณหนองบ่อ กลุ่มสุวรรณสาธุกิจ กลุ่มหัวโพสีสำราญ กลุ่มถ้ำเสือ กลุ่มพระยาจักร กลุ่มโพคาราม กลุ่มรอยพระพุทธบาท และกลุ่มสะยายโสม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 ได้มีผลงานเชิงประจักษ์ เช่น รางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต รางวัลผลการประเมิน ITA ออนไลน์ระดับ AA สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 ยังคงมุ่งมั่นทุ่มเท ทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา ในการพัฒนาเมล็ดพันธุ์การศึกษาให้ก้าวหน้าเป็นต้นกล้าอันเติบใหญ่ สู่อนาคตของประเทศไทยอย่างยั่งยืน